สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาสอนวิธีการต้มไข่นะครับ แต่ว่าอันนี้จะต้มแบบไม่ธรรมดา นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า วิธีการต้มไข่ทองคำทำยังไงนะครับผมนะครับวัตถุดิบนะครับที่เราต้องมีนะครับ แน่นอนว่าเราต้องมีไข่นะครับ อันที่สองนะครับที่เราต้องมีคือเกลือนะครับ แล้วก็น้ำนะครับหม้อนะครับที่เราไว้ต้มไข่ อีกหนึ่งอย่างที่เราต้องมีคือเครื่องปั่นไข่นะครับตัวปั่นไข่นะครับตัวนี้นะครับ นะครับตัวนี้นะครับเอาไว้ปั่นไข่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะทำยังไงไข่นะครับที่เราต้องใช้นะครับเราต้องใช้ประมาณ เบอร์สองนะครับถ้าใหญ่กว่าเบอร์สองใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะใส่ที่ปั่นไข่ไม่ได้นะครับอ่ะเรามาลองกันนะครับ นะครับเราก็เอาไข่ออกมานะครับ แล้วเราก็ อันนี้นะครับอาจจะเป็นที่ปั่นไข่เราก็หยิบออกมานะครับ เปิดฝาออกนะครับ ตัวนี้แล้วเราก็เอาไข่ นะครับไข่เบอร์สองนะครับ หรือต่ำกว่าเบอร์สองก็ได้นะครับเราก็ใส่เข้าไป นะครับ นะครับอ่ะ พอใส่ได้แล้วนะครับเราก็ใส่เข้าไปที่เครื่อง นะครับ ทีนี้ อ่ะ พอล็อกได้แล้วนะครับเราก็ดึงนะครับเห็นไหมครับ อ่ะทำอย่างนี้นะครับจน จนจนกว่าเราจะแฮปปี้นะครับ ก็ ใช้เวลาสักครู่นะครับอันนี้จริงๆถามบอกได้ยังได้แล้วนะครับ นะครับอ่ะ แล้วเราก็ออกมานะครับ ตัวนี้ นะครับ อ่ะอันนี้ได้แล้วนะครับ ก็เตรียมพร้อมเดี๋ยวเรา ปั่นต่ออีกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มนะครับต้มเนี่ยเราจะใส่น้ำเกลือ เดี๋ยวเรามาดูนะครับตอนที่เราต้ม ครับผมคุณผู้ชมนะครับอ่าอันเนี้ยเราจะทำไข่ไก่ไข่ทองคำนะครับไข่ต้มทองคำเนี่ยง่ายมากนะครับก็คือเรา เราใช้เครื่องตัวเนี้ยนะครับ ปั่นมือนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพง นะครับอ่าอันนี้ไม่ได้ขายครับไปหาซื้อได้นะครับ ใน Shopee หรือ Lazada มีทั้งหมดสองแบบนะครับที่เห็นอยู่นะครับ ก็ก็เป็นใช้การปั่นนะครับ ใช้มือนะครับเหมือนลูกกลิ้งนะครับอันนี้จะไม่มีเทคนิคอะไรเลยก็คือไอตัวไข่นะครับ ไอตัวกลิ้งไข่เนี่ยมันอยู่บนแกนนะครับแล้วก็ใช้อันนี้เชือกดึงนะครับให้มันปั่นนะครับแล้วเวลาที่เราไปต้มนะครับ หนึ่งคือเราใส่น้ำนะครับแล้วก็ใส่เกลือนะครับพอใส่เกลือเสร็จนะครับอ่าเราก็ต้มนะครับแรกๆเนี่ยให้ต้มไฟเบาก่อน นะครับถามบอกว่าทำไมให้ไฟเบานะครับเพราะว่าเปลือกไข่มันจะได้ไม่แตกนะครับอ่าพอไฟเบาๆแล้วเราค่อย คือผิวนอกมันเริ่มเริ่มอะไรครับ เริ่มสุกนะครับเราค่อยจะไฟแรงหรือไฟเบาก็ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ต้มไปเรื่อยๆประมาณสักห้านาทีนะครับก็จะออกมาเป็นไข่ทองคำจะไม่มีไข่ขาวเลยครับผมอ่าไม่มีไข่แดงนะครับเพราะว่าเนื้อไข่ แดงไข่ขาวผสมกันหมดเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ต้มเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นแบบ นะครับอ่าอันนี้เราต้มได้ประมาณสักน้ำเดือดประมาณห้านาทีแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเอาออกแล้วนะครับไปใส่ในน้ำเย็นนะครับผม อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาปอกเปลือกกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นไข่ทองคำนะครับผม อ่าเรา หั่นให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ ไข่มันจะสีเหลืองทองเลยนะครับผม เหมือนกับเต้าหู้ครับ อ่าดูฟองอื่นอีกฟองนะครับ เห็นไหมฟองแง้มนิดๆเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าไอตัวไข่ครับเนื้อไข่มันเป็นสีทอง อันนี้พอดีใช้ไข่ใหม่นะครับมันก็ จะจะติดนะครับ เนี่ยครับก็คือเราจะได้ไข่เป็นสีทองนะครับข้างในจะไม่มีไข่แดงนะครับเพราะไข่แดงมันจะมาอยู่ข้างนอกแล้วนะครับโอเค ขอบคุณนะครับอ่าวันนี้เราได้ไข่ทองคำนะครับอ่าโดยที่เราใช้เครื่องนี้นะครับในการทำนะครับตัวนี้นะครับมันจะดีตรงไหนตรงที่ทำให้เด็กนะครับทานได้ไข่ได้ทั้งฟองนะครับแล้วเราก็มีกิจกรรมทำกับ อ่าลูกๆหลานๆนะครับผมอ่าพอเราขึ้นมาทำตรงนี้นะครับ เด็กเขาก็จะกินไข่ได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็จะไม่เลือกระหว่างไข่แดงกับไข่ขาวนะครับเพราะว่า เด็กส่วนใหญ่จะชอบกินไข่ขาว นะครับตัวนี้ เนื้อของไข่จะเหมือนกับไข่ขาวทั้งหมดแต่ว่ามันได้โปรตีนจากไข่แดงด้วยนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบนะครับขอให้กดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe ให้ก็ดีด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม